สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสองนับสี่บารมีบอลมีบอลสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมบอลกระดัง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆเริ่มกันที่ปีศาจแดงครับพี่ปีศาจแดงหน้าแผงครับผมพื้นเขียวด่างแดงครับพี่สี่ร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่ปีศาจแดง แผงสี่ห้าศูนย์ต้นที่หนึ่งจากและอีกหนึ่งต้นครับพี่ข้างอันนี้คนละหน้านะพี่นะแผงคนละสีดูนะนี่เลยเทียบกันใกล้ๆครับพี่ แผงคนละสีอันนี้ปีศาจแดงแผงสี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่นี่เลยแผงคนละสีคนละหน้าแล้วแต่ชอบครับพี่ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งส่วนต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบ ต้นที่สองครับพี่ปีศาจแดงแผงมีไซส์ใหญ่แสงจันทร์ครับพี่นี่เลยอันนี้ไม้มีหัวแล้วไม้แม่พันธุ์มีหัวแล้วพี่แสงจันทร์ใหญ่กระถางหกนิ้วล้นล้นครับพี่หกร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่หกศูนย์ศูนย์แสงจันทร์ต้นที่หนึ่งไม้หัวไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วก็อีกหนึ่งต้นต้นนี้ กระถางหกนิ้วเหมือนกันครับพี่หกร้อยต้นที่สองครับพี่แสงจันทร์ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไม้มีหัวแล้วหก ร้อยต้นที่สองครับพี่นี่หลอดใหม่มาบัลเริ่มบัลเริ่มเลยครับพี่แสงจันทร์ใหญ่กระถางหกนิ้วหกร้อยต้นที่สองจากด้านใน สยบปัตตภีครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่สองร้อยห้าสิบ สองห้าศูนย์สยบปัตตภีครับพี่ไม้สวยไม้ด่างชมพูเนาะรูปงามนามเพาะและต้นนี้ไวโอเลตครับพี่ ด่างสวยๆเลยโบบะโบบะเลยสี่ร้อยห้าสิบจ้ะไวโอเลตสี่ห้าศูนย์ครับพี่หน้าด่างสวยๆเดี๋ยวตอนโตเขาจะเปิดหน้าด่างม่วงนะพี่ไวโอเลต สี่ห้าศูนย์ด้านนี้ครับผมมอนเทเร่มอนเทเร่ครับพี่หน้าด่างสวยมากเลยตอนนี้ฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องครับพี่ มอนเทเร่สี่ร้อยห้าสิบครับพี่สี่ห้าศูนย์สวยๆไม้ด่างไม้ใหม่อยู่จะจำนวนยังน้อยชื่อว่ามอนเทเร่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี้นี่เลยใบนี้ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่มอนเทเร่สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็มีทองอัฐชาติครับพี่นี่เลยด่างสวยอันนี้เป็นทรงใบพัดที่พี่จะบอกกลมหรือก็กลมจะเป็นใบพัดแล้วต้นนี้ครับพี่ทองอัฐชาติสามร้อยจ้ะ เหลือหนึ่งต้นสวยๆต้นนี้ครับพี่ทองอัฐชาติสามร้อยนี่เลยกลมจะเป็นใบพัดเลยต้นนี้นะพี่เนาะอ่ะต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างนี่เลยใบอ้วนอ้วนป้อมๆนะพี่เนาะนอนรอดใหม่มาแล้วครับพี่ลูกไม้ด่างต้นนี้สองร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ด่างสองห้าศูนย์ใบใหญ่อ้วนๆครับพี่ลูกไม้ด่างสองร้อยห้าสิบต้นนี้โชคร่ำซ้ำโชคร่ำซ้ำแผงครับพี่โชคร่ำซ้ำพาสเทลแผงกลมแผงกลมหน้าด่างสวยสวยเลยต้นนี้ครับพี่ห้าร้อยใบใหม่แจ่มมากเปิดหน้าด่างเหลืองมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะนี่เลยโชคร่ำซ้ำแผง พาสเทลใบกลมครับพี่ห้าศูนย์ศูนย์และต้นนี้หญิงมนนี่เลยแดงเป็ดเลยครับพี่มีชายชนแล้วก็ต้องมีหญิงมนแต่หญิงมนนี่คือ เขาจะเป็นแบบว่าก้านแดงครับพี่นี่ดูแล้วก็ความด่างเขาจะเขาจะแตกต่างคืออันเนี้ยเขาจะเป็นพื้นแดงครับพี่ป้ายเขียวด้านนอกแต่ถ้าเป็นชายชนเนาะจะเป็นเขียวในแล้วก็ป้ายแดงนอกอันนี้คือแล้วก็ก้านแดงด้วยชายชนจะเป็นก้านเขียวอ่าถ้าจะไม่ผิดแล้วนี่นะอันนี้คือก้านแดงครับพี่หญิงมนหญิงมนใครชอบแดงๆครับพี่จัดไปต้นนี้ครับพี่สามร้อยสวยสวยครับพี่หญิงมนไม้ใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะมีชายชนแล้วก็ต้องมีหญิงมนนั้นแนวต้นนี้ขมิ้นตองอ่อนไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันครับพี่นี่เลยไม้มีหัวแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยขมิ้นตองอ่อนจะด่างเหลืองตัดส้มแบบนี้นะพี่เนาะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นี่ใบเท่าเลยฝ่ามือแล้วไม่เท่าฝ่ามือเลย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 ฝ่ามือนี่ด้านข้างครับพี่ขมิ้นตองอ่อน อ่าต้นนี้น้องขอสามร้อยห้าสิบครับพี่สามห้าศูนย์ขมิ้นตองอ่อนและวางอยู่ข้างกันนี้ครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าแรมจันแรมจันครับพี่แรมจันเอาไปสามร้อยครับพี่นี่เลยไม้เขียวด่างเหลืองสวยด่างในป้ายนอกอีกหนึ่งต้นครับพี่ชื่อว่าแรมจันใบเขาจะอ้วนกลมแบบนี้แบบนี้ครับพี่สะดือแดงเนาะสามร้อยแรมจันจ้า มอนเทเร่เจอหน้าสวยอีกหนึ่งต้นผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอันนี้เป็นมอนเทเร่ครับพี่ต้นที่สองนะพี่เนาะสี่ห้าศูนย์ต้นที่สองต้นที่สองครับพี่มอนเทเร่ครับพี่ด่างสวยๆแบบนี้แบบนี้อ่ะโฟกัสใกล้ๆครับพี่มอนเทเร่สี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองแล้วนี่เลยใบกลมบล็อกสีธรรมราชครับพี่สองร้อยห้าสิบใบแข็งโป๊กกลมๆครับพี่ป้ายแดงจากสีธรรมราชสองร้อยห้าสิบต้นนี้ต้นนี้แล้วก็อ่ามีโรคไม้ครับพี่เดี๋ยวนั้นนะผมเดี๋ยวไปล่างก่อนอ่ะต้นนี้ลูกไม้ โรคไม้ลายอึ่งด่างครับพี่นี่เลยเขาจะด่างสีแบบนี้แบบนี้จ้ะอันนี้เป็นพื้นครับพื้นสีนะพี่นะนี่นี่ความด่างใบนี้เลยสองร้อยครับพี่ลูกไม้อึ่งด่างด่างออกแบบว่าชมพูตัดเหลืองนะพี่เม็ดขาวนะเม็ดอึ่งเม็ดอึ่งสองร้อยสองร้อยสวยๆลูกไม้อึ่งด่างจ้ะแล้วก็มีศิราแผงสวยไซส์ใหญ่ผมแบ่งต้นนี้แล้วกันนะพี่นี่เลยจ้ะอ่ะมุมบนแล้วกันเนาะศิราหุ้มทอง แผงครับพี่สองร้อยสวยๆต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งศิราแผงต้นที่หนึ่งศิราแผงสวย สองร้อยครับพี่ต้นนี้ต้นที่สองครับพี่นี่โอ้โหใบใหม่ ยังแจมสองร้อยต้นที่สองครับพี่ศิราหุ้มทองแผงและแจมแจมอีกหนึ่งต้นต้นนี้แล้วกันครับพี่ศิราแผงสองร้อยต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามเนาะศิราหุ้มทองแผง สองร้อยต้นที่สามหนึ่งสองสามเลือกได้เลยจ้าคุณพระหน้าเหลืองตัดส้มนี่เลยต้นนี้ต้นนี้ครับพี่ ด่างเหลืองตัดส้มสวยๆห้าร้อยครับพี่ห้าศูนย์ศูนย์คุณพระหน้า เหลืองส้มครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ขึ้นข้างกันนี้แน่คุณพระแจมแจมอีกต้นหนึ่งต้นครับพี่ห้าร้อยต้นที่สองครับพี่เหลืองส้มแจมแจมเช่นกันเช่นกันครับพี่นี่เลยฟอร์มใหญ่ล้นกระถาง ห้าจุดห้า นะอันนี้ฟอร์มใหญ่สามารถอุ้มลงแปดได้แบบสวยๆแล้วครับพี่ตัวนี้คุณพระห้าร้อยต้นที่สองจ้ะแล้วก็ ทศกัณฐ์หน้าทอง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 ครับพี่นี่เลยหน้าทองอันนี้คือฟอร์มใหญ่กัดชมพูแล้วพี่นะพื้นใบเดี๋ยวผมให้ดูตอนเล็กๆเขาจะเป็นสีนี้ นี่ออกเขียวครับพี่แล้วพี่ดูตอนโตนี่กัดชมพูแล้วชมพูด่างหน้าเหลืองทองครับพี่ต้นนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ฟอร์มเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองนี่เลยนางชมพูกัดชมพูครับพี่เนาะด่างเหลืองหวานสวยมากตอนนี้ฟอร์มใหญ่ล้นๆแล้วก็มีเวสเกตจ้าเวสเกตต้นนี้ครับพี่เวสเกตอันนี้เป็นไซส์กระถางหกนิ้วนี่เลยใหญ่ๆครับพี่ต้นเดียวเต็มถาดต้นนี้ ขอหกร้อยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่เวสเกตกระถางหกนิ้วหกศูนย์ศูนย์ครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้เลยแจ่มมาก ไม้แม่พันธุ์พร้อมหัวเวสเกตหกร้อยจ้าและด้านนี้เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวจะเลยไป <laughs> เอานี่ก่อนอ่าเดี๋ยวนี้ครับพี่เทวาสุวรรณด่างสวยๆโบ๊ะบะโบ๊ะบะต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่เทวาสุวรรณสามร้อยแจมแจมครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า แต่ว่าไซส์โตล้นและสามศูนย์ศูนย์เทวาสุวรรณหน้าด่างสวยเม็ดชัดเจนแจมแจ๋วแบบนี้แบบนี้จะสามศูนย์ศูนย์เทวาสุวรรณจะอ่ะพี่ต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะด้านข้างกันนี้ผมมาเห็นหลอดมาแจมเลยสามร้อยต้นที่หนึ่งเทวาสุวรรณและต้นนี้ครับพี่ สามร้อยต้นที่ สองสองสองครับพี่เทวาสุวรรณสามร้อยต้นที่สองผมดูหลอดใหม่ก่อนนี่รับประกันความด่างความด่างครับพี่เทวาสุวรรณ สามร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองมีลูกไม้ใบกลมแบงแบ่งครับพี่นี่เลยเป็น ไม้ใบกลมกัดสีสวยตอนโตมาสวยมากสวยมากใบกลมบล็อกดีเขาจะกัดชมพูมาแล้วครับพี่ตอนเล็กๆเขาจะเป็นเขียวก่อนเนาะเขียวมาแล้วก็กัดอ่าขาวชมพูสวยๆแบบนี้ ห้าศูนย์ศูนย์ครับพี่ลูกไม้ใบกลมกัดสีสวยตอนโตสวยมากสวยมากรับประกัน confirm จากพ่อค้าครับพี่ห้าร้อยสวยๆเลยจ้าต้นนี้ ด่างแดงสวยฉ่ำครับพี่ต้องมนตราต้นนี้นี่เลยนี่เลยนี่ฟอร์มเต็มกันพี่ต้องมนตราด่างสวยๆโฟกัสใกล้ๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องมนตาต้นนี้ด่างสวยๆหน้าไม้แจ่มแจ่มครับพี่เดี๋ยวนี้นี่หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ต้นนี้จ้าแล้วก็มีอุทยานอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็ดาราลายไฟครับพี่นี่เลยวางอยู่ข้างกับแม่ฟ้าหลวงเนาะหนึ่งร้อยเช่นกันอันนี้ดาราลายไฟก่อนอยู่ข้างกันนี้ครับพี่เนาะนี่เลยหน้าสวยๆหนึ่งร้อยดาราลายไฟแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยเหมือนกันครับพี่นี่เลยมีหลายต้นอยู่นะครับแม่ฟ้าหลวงเนาะแต่ว่าคืออันนี้คือฟอร์มแบบว่าออกหน้าเหลืองนะพี่เนาะจากด่างเห็นไหมจากเขาด่างชมพูนะพี่เนาะ นี่เลยเขาจะเปิดหน้าเหลืองมาครับพี่นี่เลยเพราะว่าเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ตู้นี้เป็นไม้ฟอร์มใหญ่หนึ่งร้อยครับพี่แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงบับเบิ้ลบีหนึ่งร้อยเหมือนกันครับพี่นี่จ้ะ หน้าเหลืองตัดเขียวเม็ดขาวครับพี่บับเบิ้ลบีหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็มี ด้านในโวเคโนใหญ่นะพี่อันนี้เนาะนี่เลยหน้าแดงสวยๆโวเคโนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งห้าศูนย์ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่โวเคโนใหญ่นี่เลยหน้าแดงสวยฉ่ำครับพี่ต้นนี้ร้อยห้าสิบแล้วก็มีรักเอยรักเอยไซส์ใหญ่ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่นี่เลยวางอยู่ข้างโวเคโนเนาะนี่จ้ะ ร้อยห้าสิบรักเอยไซส์ใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่รับประกันเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์อย่างแน่นอนนี่แม่ฟ้าหลวงครับพี่นี่หลายต้นอยู่นี่เลยแต่คือหน้าเขาเปิดเหลืองแล้วพี่เนาะ เรียกเขาจะเป็นด่างขาวชมพูนี่แหละแล้วก็พอไม้เขาได้ฟอร์มแบบว่าโตเต็มวัยเขาจะเปิดหน้าด่างเหลืองแบบนี้แม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่สวยๆเลยจ้า บังเกิดเก้าครับพี่ต้นนี้ป้ายแจ่มมากป้ายแจ่มมากหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบังเกิดเก้าครับพี่ลูกไม้ด่างนี่เลยอันนี้ด่างหวานด่างหวานเลยด่างสวยหวานเจี๊ยบครับพี่เม็ดขาวกระจายสวยๆจากสองร้อยลูกไม้ด่างหวานมีเม็ดขาวแบบว่าเหมือนเม็ดอะไรเขาเรียกอะไรนะเม็ดแตงโมเหรอพี่เม็ดแตงโมอ่าสองร้อยสวยๆต้นนี้จากเมืองลิกอเอาด่างชมพูหวานเช่นกันหนึ่งร้อยจ้ะจัดไปจัดไปเมืองลิกอร้อยเดียวอุทยานสวยๆเจอต้นนี้ขึ้นให้ครับพี่หนึ่งร้อยอุทยานหลวงราชพฤกษ์หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็พรมพิมานฟอร์มสวยไซส์ใหญ่ครับพี่หน้าป้ายแบบนี้แบบนี้แจ่มๆเลยหนึ่งร้อยครับพี่พรมพิมานต้นนี้จ้ะร้อยเดียวใหญ่เบิ่มๆและณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ด่างสวยๆเลยหนึ่งร้อยครับพี่ณเมืองนนท์ร้อยเดียวกับแม่ฟ้าหลวงนี่เจอตู้นี้อีกแล้วหนึ่งร้อยจ้ะนี่เลยเดี๋ยวเขาเปิดเหลืองนะพี่เนาะเพราะเพราะว่ามาฟอร์มไซส์นี้เขาก็จะนี่แหละด่างขาวตัดชมพูมาแล้วก็ไปเริ่มเปิดเหลืองในตอนโตเต็มวัยเต็มฟอร์มเต็มที่และต้นนี้กิดปราบศัตรูพ่ายครับพี่นี่หูใบดำปึ๊ดเลยก้านดำปัดใบดำปึ๊ดครับพี่เริ่มกัดแดงมาแล้วกิดปราบศัตรูพ่ายหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดำเมี่ยมเลยนี่เลยใครพระศุกร์เศร้าพระศุกร์เข้าไม่ใช่พระศุกร์เศร้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับพี่นี่เลยไปจัดบอลดำๆไปครับพี่ต้นนี้จ้ะกิดปราบศัตรูพ่ายร้อยเดียวจ้าต้นนี้เดี๋ยวนะผมเอื้อมก่อนด้านในด้านในนี่ต้นนี้ครับพี่นิยามรักนิยามรักครับพี่สองร้อยไม้เขียวเม็ดแดง ป้ายชมพูครับพี่นิยามรักสองร้อยครับพี่นี่เลยจ้า เขียวด่างเหลืองเทวาอภิรักษ์ครับพี่เทวาอภิรักษ์ตัวนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเทวาอภิรักษ์ครับพี่เจอณเมืองนนท์สวยแล้วตัวนี้เอาณเมืองนนท์ครับพี่นี่เลยด่างชมพูนะด่างชมพูหนึ่งร้อยเช่นกันครับพี่ต้นที่สองแล้วกันหนึ่งร้อยที่สองณ เมืองนนท์ร้อยเดียวร้อยเดียวครับผมดารานพรัตน์ครับพี่ป้ายสวยแจ่มเจิ้งต้นนี้ต้นนี้นี่เลยดาราดาราครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยครับพี่หน้าสวยไหมต้นนี้สวยมากเลยนะแดงตัดขาวพี่ตัดตัดความพื้นป้ายขาวหนึ่งร้อยดารานพรัตน์ครับผมและมาทางด้านนี้ครับพี่อันนี้ราศีอยู่มุมนี่เดี๋ยว อยู่ในดงเลยเดี๋ยวขยับก่อนขยับขยับครับพี่ราศีกรกฎราศีกรกฎอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับพี่ซ้อนซ้อนกันอยู่ซ้อนกันอยู่เดี๋ยวออกมาก่อนอ่ะต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมราศีกรกฎครับพี่แล้วก็มีลูกไม้ใบกลมด่างประครับสวยสวยครับพี่ต้นนี้น่าสวยสะอาดมีหน่อมาแล้วด้วยนี่จ้ะมีหน่อมีหน่อต้นนี้เลยลูกไม้ใบกลมครับพี่ด่างประครับเดี๋ยวให้ดูฟอร์มเต็มอ่าต้นนี้เลยครับพี่สองร้อยสวยๆครับพี่นี่เลยสวยสว่างเนาะใบกลมกลมกลมบล็อกเลยลูกไม้ใบกลมด่างประครับสองร้อยมาอยู่ข้างอันนี้ต้นนี้ครับพี่เสือเพ่นครับพี่เสือเพ่นนี่เลยพื้นเขียวกัดเม็ดชมพูขาวและด่างเหลืองครับพี่ต้นนี้ฟอร์มใหญ่สวยๆเลยเอ้าเสือเพ่นครับพี่สามห้าศูนย์ครับพี่ไซส์ใหญ่ล้นๆครับพี่เอาไปยกลงกระถางสิบกำลังสวยเลยอันนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะแต่ฟอร์มฟูสวยไซส์ใหญ่นี่เลยใบสวยแข็งแรงเลี้ยงในตู้ก็ได้ครับพี่นอกตู้ก็ชิวๆสำหรับไม้ตัวนี้เนาะเสือเพ่นสามร้อยห้าสิบจ้า